ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะครูเจ๊เบนนะคะ ไปเจอเบอร์มาเบอร์ดีด้วยนะคะ ก็คือมี 0999789 ว้าว เป็นเบอร์มังกร ถึงว่าทำไมแพงเหลือเกิน มูลค่าเบอร์นี้นะคะต้อง 299,999 บาทนะคะ ผลรวมได้ 71 นะคะ แต่เบอร์เนี้ยนะคะ ในกรณีที่เป็นคนวันอาทิตย์นะคะ มันมีเลข 6 อยู่ในเบอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่อยากจะเสียเงินนะคะ 299,999 บาทเนี้ย ก็ดูนิดนึงนะคะ อย่าให้มีเลข 6 นะคะ อยู่ในเบอร์นะคะ อย่างเงี้ยไม่ได้เลย เพราะตัวนี้เป็นเบอร์ที่ไม่ควรมีในเบอร์เลยนะคะ เลข 6 ค่ะ เนี่ยเสียดายไหมคะ 7 8 9 ที่ทุกคนใฝ่ฝันหานะคะ แต่วันนี้มันไม่เหมาะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ เบอร์นี้ก็ตกไปนะคะ ให้เพื่อนๆหามาใหม่นะคะ แล้วผลรวมค่ะ ผลรวม ถ้าเรามองในผลรวมนะคะ เราเอาทุกตัวมาบวกกันเลยเนี่ยนะคะ มันได้ 71 นะคะ 71 มันหมายถึงการตกตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ จะกำพร้าบิดาหรือหย่าร้างกับสามีนะคะ ลองใช้ดูก็ได้ ถ้าใครอุ้ยไม่จริงเราไม่เชื่อ ลองใช้ดูนะคะ ไม่เป็นไร เพราะอยากได้ 789 แล้วก็หลังจากใช้แล้วประมาณ 1 เดือนช่วยมาเล่าให้ฟังด้วยว่าเสียเงินไปแล้ว 299,999 บาทเนี่ย มันจริงไหม เพราะว่าผลรวมมันตก 71 นะคะ ค่ะ นั้นก็วันนี้ก็เราหาตัวเลขมานะคะ เพื่อจะช่วยคนวันอาทิตย์นะคะ ช่วยบอกคนวันอาทิตย์ อย่ามีเลข 6 เลยนะ ในเบอร์นะ อย่าลืมนะ โอเค เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะ เราจะมีคนวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธต่อไปนะคะ ก็รอชมนะคะ ไปก่อนนะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครูเจ๊เบนด้วยนะคะ บ๊ายบาย